ถ้ามีคนเข้ามาถามออฟอะเฮ้ยที่มีมีมีกินมีใช้ทุกวันเนี้ย
อืม
เพราะว่าอยู่ขายพระ
อืม
จะตอบเขายังไงบางวัดอ่ะออฟไม่ได้ไปสร้างนะก็ไปช่วย
อืม
ช่วยทุกวันเลยเนี่ยล่าสุดหลวงปู่เปลวใช่ไหมออฟก็ไม่ได้สร้าง
ใช่ ปูเปลนี่หมดทีละแสน
เออ
อืมอืมๆ
หมื่นภาพอะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าภาพนู่นนี่
อืม
ก็ทำบุญเฉย
นะเราเราแค่
ๆ
ทำบุญเฉยๆเราแค่
เพราะเราศรัทธา
อืม
ใช่เรารู้สึกว่าหลวงปู่ดี
ไม่นับลงทานอีกทุกวัดทุกพิธีที่วัดที่ออฟเขาศรัทธาแล้วก็บางทีเพื่อนๆไปสร้างเนี่ยเจ๊
เออ อืม
อืม
ออฟไปละเอาลงทานไปช่วย
ใช่
อืม
นะครับออฟมองวงการพระใหม่นะครับเป็นยังไงมันจะมีทิศทางไงต่อไปในอนาคตปีสองปีนี้คิดว่ามันเป็นยังไง
อืม
คิดว่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหลายคนอ่ะจะมองว่าอุ้ยพระใหม่มันเล่นไม่ได้แล้วขายไม่ได้
อื
อืม
แล้ว
อืม
ม ๆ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 
คือมันอาจจะต่างจากสมัยก่อนในยุคที่แบบไม่มีรังลุ้นคือเมื่อก่อนอ่ะจองอะไรหลังพระออกมันก็จะขายได้
อืม
ใช่
จ่ายเงินเลยเล่นเงินสดสมัยเนี้ยมันกลายเป็นแบบใครๆอยากทำอะไรก็ได้มันก็อาจจะดูเละเทะมากขึ้นแต่ว่ามันก็จะต้องคัดคนที่มันไม่มีคุณภาพออกไปเองโดยที่แบบมันคัดไปเอง
อืม ใช่ๆเวลามันก็จะคัดออกไปเอง
ใช่แล้วแล้วคนก็จะมองว่าอุ้ยพระใหม่ต่อไปก็ไม่ได้แต่มองว่าไม่ใช่เพราะว่าพวกคาถาอาคมอะไรอย่างเงี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยแบบสักยันต์ผ้ายันต์
อืม ใช่ มันสืบทอดมาตลอด
ใช่มันเป็นความเชื่อมันเป็นอะไรที่แบบก็อยู่ได้ยาวๆกันไปอ่ะ
คือใหม่วันเนี้ย แต่อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี มันก็คือ
ก็
เออ
เก่าในวันนั้นอยู่แล้ว
เลย <coughs> ในฐานะเจ้าแม่วงการพระใหม่เนี่ยยังมองว่ามันยังมีโอกาสยังไปได้
มีค่ะเหมือนอย่างอย่างยกตัวอย่างเลยแค่หลวงพ่อพัดเนี่ย
อืม
อ่า
คนชวนเราไปตั้งแต่สมัยที่แบบ
อืม ๆ
ท่านยังไม่ดังมาก
ไม่ดังแล้วก็ไม่เอาไม่
อืม
เอ
รู้จัก
อืม
อๆ
อยู่ดีๆกลายเป็นแบบโอ้โห
โอ้โฮเนาะ แบบทั้งประเทศ
ก็เนี่ยก็ก็หลวงพ่อเพราะหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยทำให้มีโรงงานลงยาหนึ่งห้าเก้าเนี่ยคิดดูดิไอ้พันลังเนี่ย
ใช่อยู่ดีๆไม่ ใช่ ได้บ้านได้อะไรก็หลวงพ่อ
อืม
เกจิกี่ท่านจะทำพระพันลังอ่ะ
พัดใช่ ใช่แล้ว
จนถึงวันนี้ก็ยัง ยังน้อย
ยังยากหายาก
ยังยังแทบไม่มี
แทบไม่มี
หายากแล้วตอนนั้นมันไม่ใช่แค่พันลังเจ้าเดียวนะมันทุกคนละพันลัง
โอ้โฮ
พาลังพลัง
พันลังพันลัง แล้วก็หมดแล้วก็มีกระแสด้วยจะมีอยู่มี
เยอะ
ใช่
กินคือมันมีโอกาสเติบโตนะครับอันนี้คือคำถามที่ที่ที่ถามออฟไปแล้วก็เรามองว่าถ้ามีคนเข้ามาถามออฟอ่ะเฮ้ยที่มีมีมีกินมีใช้ทุกวันเนี้ย
ใช่ อืม
เพราะว่าอยู่ขายพระ
อืม
จะตอบเขายังไง
ใช่
เออ
เออ
<laughs>
ก็ใช่ไง
yes
ก็ใช่อ่ะก็ทำไม
yes
เออ ก็ใช่ไง
ก็ใช่
เออ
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 เรารู้สึกอะไรยังไงไหม
ไม่อ่ะ
มันเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคำถามเนี้ย
ใช่มันจะชอบแบบหากินกับพระอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ กับคำเนี้ยมี
อ่า
มีมีผลอะไรกับเราไหม?
เออ ไม่อ่ะแล้วแบบก็ไม่
เออ
เออ
ทำไมก็ไม่เราไม่ได้ไปแบบ
เออมันไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะ
มีเคย
ใช่เราไม่ได้ไปเหยียบหัวมันขายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เคย
<chuckles> เออ
เออ
<chuckles>
เขาเรียกอะไรมันอคติ
อืม
อ่า
หรือถ้ามองอีกมุมนึงอิจฉา
อืม ๆ เออ
อะเออ
ๆ ๆ
แต่เรานี่ยืดอกเลย ใช่
ก็ใช่ทำไมอ่ะ
ถามมาก็ใช่ค่ะ
<laughs> คนอื่นเขา
เออ
เออ
ก็ทำกันได้ดีมีเยอะแยะมึงทำได้ปะ
อ่า
เออเอ
ล่ะเออ
เอ
อ
ใช่ไหมมึง
อมึงทำได้ปะล่ะ
จริง
ทำได้ปะล่ะเออทำไม่
เออ
เออ ๆมองในมุมที่มันดีไป
ได้
เราไม่ได้เอาเก็บมาเป็นแบบความคิดขยะอะไรพวกนี้
ใช่ ไม่ไม่ ใช่
เราก็ไม่ได้เก็บมา
คือเส้นทางของออฟตั้งแต่ฟังได้ตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้คือมันชัดเจนรวมถึงเราสองคนด้วยเนาะ
อืม
คือเรามีมีอาชีพอื่นกันมานะครับแบบก็ทุกคนเดินทางมาแล้วก็เข้ามาที่วงการพระแล้วที่ฟังมาตั้งแต่รอดปากเกี่ยวปากกาแล้วมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติกันเนี่ยก็จากวงการพระเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ใช่
อืม
เรายืดอกได้เต็มที่เวลาเจอคำถามเฮ้ยหากินกับพระใช่
ใช่
ใช่ ๆมันเป็น
อ่าแต่ตอนนี้เรา
ใช่
ธุรกิจพระใหม่
จะมีใช่แต่มันมี
อืม
เออ
detail มัน
ใช
ใช่
จะมี detail อ่ธิบายว่าเฮ้ยมันหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้นะ
ใช่
แต่แต่ว่ามันไม่ใช่การไปหากินอย่างเดียวอ่ะ
ก็
อืม
พระวัดก็ได้ไม่ใช่ว่าเราไป
อืม
เขาม
เบียดเบียนีเขา
เงินทำบุญมี step มีอะไรนะครับมันมี
ใช่
ใช่ ๆ
อะไรคือทุกวัดเนี่ยตอนนี้นะครับเวลาการไปขอสร้างตั้งแต่สมัยออฟสร้างแรกๆแล้วนะเขาจะมีเงื่อนไขของเขานะว่าต้องถวายเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
อืม
ใช่
แล้ววัตถุประสงค์อยู่ๆเขาเขาจะต้องเฮ้ยโบสถ์มันพัง
อืมๆ อืม
เขาอยากจะทำกุฏิพระอยากจะทำห้องน้ำทำ
อืม
อืม
ศาลาทำสังเวชเขาถึงจะออกพระสักรุ่นหนึ่งเราเนี่ยมีพอจะมีความรู้หรือตอนแรกออฟไม่มีความรู้เลยด้วยซ้ำแต่ก็พยายามไปทำให้เขาเ
อืม
อืม
พื่อที่จะให้เขาได้เงินถวายเขาตั้งล้านหนึ่งคิดดู
ใช่
อืม
แล้วเขาก็ไปสร้างนู่นสร้างนี่ได้อยากให้ทุกคนมุมมองตรงเนี้ยถามว่ามอบอะไรกับสังคมคืนกลับมาโอออฟทำเยอะอยากให้เล่าให้ให้
เยอะ
เอฟ ซี ฟังบ้างทำอะไรไปบ้างบางวัดอ่ะออฟไม่ได้ไปสร้างนะก็ไปช่วย
อืม
ช่วยทุกวัดเลยเนี่ยล่าสุดหลวงปู่เปลวใช่ไหมออฟก็ไม่ได้สร้าง
ใช่ ปูเปลนี่หมด ทีละแสน
เออ
อืมอืมๆ
หมื่นภาพอะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าภาพนู่นนี่
อืม
ก็ทำบุญเฉย
นะเราเราแค่
ๆ
ทำบุญเฉยๆเราแค่
เพราะเราศรัทธา
อืม
ใช่เรารู้สึกว่าหลวงปู่ดี
ไม่นับลงทานอีกทุกวัดทุกพิธีที่วัดที่ออฟเขาศรัทธาแล้วก็บางทีเพื่อนๆไปสร้างเนี่ยเจ๊
เออ อืม
อืม
ออฟไปละเอาลงทานไปช่วย
ใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นมุมดีๆที่ที่พวกเราอ่ะพวกที่เรียกว่าสังคมพระใหม่อ่ะอย่างที่บอกกันเนาะ
อืม
อืม ๆ ๆ
มันไม่ได้แค่แบบได้เงินมาแล้วก็จบไปเราเราคืนอะไรต่อต่อสังคมต่อวัดอะไรเยอะที่วัด
อืม ใช่ ใช่เยอะค่ะ
ใช่ๆ
เขามีนู่นนี่นั่นคิดดูด้วยว่าวัดเนี่ยใช้ไฟใช้น้ำมากกว่ามากกว่าบ้านเรานะ
เยอะ ใช่
อืม
วัดเนี่ยไม่มีใครมาจ่ายให้นะ
อืม
แล้วจะเอารายได้จากไหนถ้าไม่ได้ทำวัตถุมงคลหรืออะไรขึ้นมาในฐานะที่ โอ้เป็นกูรูเจ้าแม่เริ่มบุกเบิกเลยโดยเฉพาะสายระยองเนี่ย ถ้าถามว่าชั่วโมงนี้เรามาคุยกันเรื่องชั่วโมงนี้นะเกจิที่ที่ออฟคิดว่าอยู่ในใจเลยมีหลวงพ่อท่านใดบ้างแนะนำ
ชั่วโมงนี้จริงๆก็คือก็คือหลวงปู่เปลวเนี่ยค่ะ
อืม หลวงปู่เปลว วัดเจ็ดลูกเนิน
วัดเจ็ดลูกเนินใช่
วัดเจ็ดลูกเงิน
จังหวัดระยอง
คือหลวงปู่เป็นพระที่ดูดีแล้วเวลาจะทำอะไรหลวงปู่ตั้งใจจริงๆเคยเอาพระไปให้หลวงปู่เสกให้เมื่อหลายปีมาแล้วสมัยที่หลวงปู่ยังไม่ดังอ่ะอายุแปดสิบกว่าคือนั่งตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่
อืม อื้อ
โอ้
หลวงปู่บอกว่าเดี๋ยวมันไม่ถึงพระเยอะ
ฮือ โอ้
อืม
เราก็อุ๊ยช็อตแรกหนึ่งล่าสุดอะเอาพระไปให้เสกสามร้อยกว่าองค์ให้แบบช่วยเมตตาเสกให้หน่อยอะไรเงี้ยหลวงปู่ก็นั่งจับทีละเหรียญ
โฮ อืม
จนครบเจ็ดวันแล้วหลวงปู่ก็ค่อยโทรตามอ่ะโอเคเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่หลวงปู่สุดยอดมากจริงๆจะทำ
เสกแบบเต็มที่
ใช่แล้วเวลาจะทำวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งของที่วัดก็คือหลวงปู่จะกำหนดทุกอย่างเองจะต้องทำว่านเองกวนเองอะไรอย่างเงี้ย
ท่านอยู่ระยองวัดเจ็ดลูกเนินอยู่ระยองนะครับอ่าต่อไป
อืม อ๋ออาจารย์ดิเรกค่ะอาจารย์ดิเรกก็คือพระหนุ่มอายุน้อยคือเราก็จะมอง
คือแวบแวบแรกที่เห็นเลยคือแบบพระหนุ่ม
อ่าแว็บแรกก็ เฉยๆพระหนุ่ม
เฉย
อืม
เฉยๆแต่พอไปสัมผัสสัมผัสสัมผัสเรื่อยๆเราเออเขาเป็นพระที่วางตัวดีมาก
ๆใช่ใช่
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือสังคมอ่ะช่วย
อืม
อืม
ทำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาหลงหลงหลงหลวงพ่อค่ะไม่ได้มาแบ่งแยกว่าคนนี้รวยคนนี้จนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อันเนี้ยคือดีดีจริงๆเท่าเทียมกันใช่เมตตาดี
จริง ลูกศิษย์ทุกคนเท่าเทียมกันหมด อืม
ก็ฝากนะครับพระอาจารย์ดิเรกนะครับท่านอยู่วัดหนองทรายนะครับจังหวัด
วัดหนองทรายจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่
สุพรรณบุรี
ใช่
นะครับก็ไปกราบกันได้นะครับอีกสักท่านหนึ่ง
วัดสวยเลยอ่ะ
เอาเป็นภาคอีสานแล้วกันเป็น
อืมอืม
อาจารย์ต้อมค่ะก็พระหนุ่มเหมือนกัน
อ๋อ อาจารย์ต้อม
อืมก็
อาจารย์ต้อม
วัดท่าสะแบง
ท่าสะแบง
ใช่อันนี้
ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอาจารย์ต้อมก็จะแบบชอบทำวัตถุมงคลก็จะมีวิชาว่าอันนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไม่
อืมอืมอืม ทำยังไง
อืม
ได้เป็นการแบบทำลวกๆเสกแล้วก็เอาไปแต่คืออาจารย์จะแบบว่าอยากให้ทุกคนที่ได้ไปใช้แล้วเห็นผล
อืม
อืมได้ของดีจริงๆทำตามตำรับตำราที่ท่านเรียนมาจริง
อืม ใช่
อันนี้ก็คือ
เราเดี๋ยวขอฝากภาคเหนืออีกรูปหนึ่งแล้วกันค่ะครูบาคิว
อ่ะ ครูบายาวิชัย
อันนี้ก็ ใช่
ๆอืม
อ่า
ก็อายุน้อย
อืม อืมอืม
น้อยเหมือนกัน
ปีนี้ท่านอายุสามสิบปีนะครับครูบายาวิชัยอยู่ที่หลายหลายสำนักสงฆ์ท่านสร้างอยู่สี่ห้าสำนักอ่ะ
อืม ใช่
อืมอืม
นะครับ
นี่ก็เป็นพระหนุ่มที่แบบพัฒนาสร้าง
อืม นักพัฒนา
ครับ
วัดแบบเยอะมากเนี่ยสามองค์เนี้ยอาจารย์ต้อมอาจารย์ดิเรกแล้วก็ครูบา
อืม อืม
ครูบา
คิวคือเขาจะนิ่งเขาจะแบบเป็นเป็นคำพูดที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่เราอ่ะ
อืม
อืมอืมเหมือนแบบเกินอายุ
เออเรา ใช่เกินอายุแล้วก็วางตัวดีคือรู้สึกว่าเออองค์เนี้ยน่าน่ากลับไปกราบแล้วก็น่าทำบุญด้วยอีก
อืม
ใช่
ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าพี่ออฟไปพี่ออฟก็จะเห็นเลยว่ากำลังสร้างกำลังสร้าง
ใช่
สร้างเยอะ
วิหารอยู่อืม
กำลังสร้าง
มาถึงณตรงนี้แล้วจากประสบการณ์จากอะไรมาหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
ก็อยากให้ออฟอะแนะนำคนที่เข้ามาดูเราวงการพระใหม่ดูพวกเราเนี่ย
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเขาอยากจะเข้ามาเข้ามาทำเนี่ยมันควรจะทำอะไรยังไงบ้าง
อืมเริ่มยังไงวางตัวยังไงทำตัวยังไงเข้ามายังไง
อ่า
เครดิตพูดแล้วต้องแบบไม่พลิกลิ้นอ่ะ
อ่า
ใช่เรานัดวันนี้ก็ต้องวันนี้
อืม
เหมือนเหมือนอย่างอ๊อฟว่าที่อ๊อฟอะอยู่ได้อะเพราะว่าเขาอะเห็นเราเป็นหนี้มาเยอะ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 แล้วเราแบบเราไม่หนีอะจริงๆอะมีคนให้หนีเยอะมากนะไปเลยไปเลยเพราะว่า
อืม มันเยอะมาก
เยอะแล้วเงินหมื่นกว่าบาทสมัยนั้นคือเยอะกับเราแล้วอยู่ดีๆคือคิดตลอดว่าชาติเนี้ยกูไม่หมดหนี้อะ
อืมอืม
อืม
เออแต่ด้วยความที่พอเราสู้อ่ะแล้วไม่ไม่โกงเนาะเรามีเครดิตอ่ะเราซื่อสัตย์กับทุกคนอ่ะเออ
อืม อืมอืม
มันก็เลยทำให้มีแต่คนช่วยแล้วก็อยู่ได้มาถึงทุกวันเนี้ยใช่
ทุกวันนี้ก็คือความซื่อสัตย์แหละ
ความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญจริงๆ
อืม
คนก็จะไว้ใจเราว่าเออจองได้ไม่โกงมันมันเคยมีกรณีที่ที่คนสร้างอ่ะไม่ได้สร้างแล้วเขาคนอ่ะจองผ่านเนาะคือ
อืม ใช่ อืม
อืม
คนอื่นอ่ะสายอื่นอ่ะแล้วก็ไม่ได้ว่าคนอื่นนะเขาอาจจะไม่มีทางเลือก
อืม ๆ
ก็ยอมรับพระที่ไม่ได้เสกอ่ะไปให้ลูกค้า
อ
แต่ออฟอ่ะไม่ยอมฟ้องศาลนี่ก็น่าจะเพิ่งออกจากคุกได้สองเดือนมั้งคนนั้นอ่ะ
ืม อืม อือๆ
คือเราก็สู้อ่ะไอ้ทางนั้นมันก็ไม่ยอม
ๆ อือๆ
เอาสิ
มันก็เดี๋ยวจะฟ้องนะไม่ยอมมารับพระแต่เราอ่ะเราเอะใจเลยเราจ่าย
เออ
อืม
มัดจำไปแค่ส่วนหนึ่งประมาณสามแสนมันก็ขู่ฟ้องเราเราก็อ่ะมาสุดท้ายเขาก็แพ้เพราะว่าเขาไม่ชัดเจนเขาไม่มีอนุญาตเขาไม่ได้เสกคนก็เลยน่าจะมั่นใจว่าเนี่ยถ้าเงินเราอยู่กับคนเนี้ย
อืม อืมอืม อืม
ปลอดภัยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ใช่ นี่ก็คือเครดิตที่มาจากความซื่อสัตย์นะครับ
อืม
ใครที่จะเข้ามาสู่วงการนี้ก็ต้องเป็นคนที่
เริ่มจากมีเครดิตก่อน
มีความซื่อสัตย์ก่อน
เออ
เริ่ม
อืม
เครดิตดี
จากมีจะเห็นประจำแหละที่หน้าเฟซอ่ะขอเช็คเครดิตหน่อยขออนุญาตเช็คเครดิตหน่อยเนี่ย
อืม
เออ
คือ
อือ ๆ ๆ
โอเคส่วนหนึ่งอ่ะมันมีเพื่อนในวงการอ่ะที่จะมาบอกว่าคุณมีเครดิตหรือเปล่าแต่สำคัญที่สุดอย่างที่ออฟบอกคือคุณต้องมีเครดิตก่อนแล้วมันจะมีมันจะรู้
อืม
ใช
กันต่อไปเจ่อเองแล้วแล้วออฟน่ะมันมีในเรื่องของความรับผิดชอบด้วยต้องเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ
จริงใจมีน้ำใจนี่สำคัญมากเลยแบบ
อืม
การไม่ไม่แทงข้างหลังไม่บังมุมไม่เหลี่ยมใส่กันเนี่ย
อืม อื
อืม
เนี่ยจริงๆมัน
มๆ ๆๆ เออ
อืม
ๆๆ
มันมันอยู่ได้
ความซื่อสัตย์
ใช่
ความจริงใจ มีน้ำใจก่อน
ใช่
ที่เหลือก็มาเรียนรู้เอา
ถามกันมาเยอะแล้ว
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะครับที่จะคุยกับออฟอยากให้ออฟฝากผลงาน
อืม
นะครับผลงานตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างออฟ
เออ ทำอะไรอยู่บ้าง
เอาเอาทำอะไรอยู่บ้างก่อน
เออ
ทำอะไรอยู่บ้าง
นอกจากพระลงยาอะไรพวกนี้มีอะไรอีก
ก็มีหิ้วของอ่ะกระเป๋า
อ่
เอ
รองเท้า
า เอ
อ
อ
น้ำหอม
แล้วขายดีด้วยดิไป
ก็
เออ
ต่างประเทศแล้วก็แบบอ่า
ใช่ใช่เออ
ๆอารับหิ้วของก็
เอากลับมา อ่า
เออ
ใครอยากจะได้ของจาก
ใครอยากได้ iPhone ก็ไปดูดูอ่ะ
เออติด
เออ
ไม่บอกแล้วกันว่าอะไรมี
ติดต่อติดต่อ
iPhone มีทองมีอะไรวะแถวๆนั้นอ่ะ
เออ เออ
ไปดูไปดูเฟซเจออฟ
เออๆ
เออเข้ามาดู
นะครับ อีออฟวิโดเนาะเออทำไมอีออฟวิโดมาจากอะไร
ทำเยอะ ถ้ากดอ่ะมันจะแปลว่าผัวตายอะไรสักอย่างไม่มาผัวตายอะไรเงี้ย W I D O W
วิโดเนี่ย
อ่าใช่
อ๋อมีที่มา
เออๆ
เออเหมือนแบบ
ๆ ๆ ๆ ๆ
โอเคก็คือในมิติของออฟเนี่ยตอนนี้คือสร้างพระนะครับแล้วก็เป็น
อืม
อืม
ศูนย์จองใหญ่เลยคือแบบ
อืม
อ่าของผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ในวงการเนี่ยออฟมียอดแน่ๆแต่ดูดูถามของออฟเองนะมีโรงงานลงยานะครับทั้ง
ลงยา
ใช่
ที่ระยองแล้วก็ที่ไทรม้านะครับ
อืม
ใช่
ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆไปต่างประเทศ
ก็ไปติดตามใน
เออ
ติดตามเฟซนะครับอา
เฟซ เดี๋ยวเราขึ้น่ให้ ตรงไหน
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้
ตรงนี้
นะครับ
อ่า ตรงนี้นะครับ
เห็น
ที่ตรงนี้นะ
เห็นแล้วก็ไปตามเห็นแล้วก็ไปตาม
ตรงไหน
ตรงนี้
ส่อง
ตรงนี้อ่ะ
อ่า โอเค
เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็มี
เออ เออ
มีทุกมุม
คือขึ้นทั้งหน้าขึ้นขึ้นขึ้นบังหน้าพวกกูเลย
<laughs>
เออ
อ่าสองคนเนี่ยบัง
ขึ้นเหมือนตอนที่เนี่ย Windows มัน error ตึ๊บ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 อย่างเงี้ย
เออ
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 อ่าตอนนี้ในส่วนของพระครับออฟ <coughs> อ่าทำอะไรอยู่บ้างหลวงพ่ออะไร
ตอนนี้ก็มีหลวงปู่อิ่ม
อ่า
อืม
หลวงปู่อิ่มใช่แล้วก็ท่านพ่อผ่อง
พอท่านอิ่มนะครับ อ่าหมดปีละแค่นี้
เออก็รอติดตามกันเท่านี้ก่อนอ่าเท่า
ประมาณนี้
อ่า
นี้ก่อนเท่านี้ก่อน
เออ
มีมีมีโปรเจกต์อีกอีกอีกเดี๋ยวเพราะว่าอ่าในส่วนของโรงยาก็เต็มอยู่คิวเต็มนะครับแล้ว
เออ อืม
มามาได้ค่ะมาได้ <laughs> มาได้
ก็รับได้ คิวเต็มแล้วก็รับได้เออ
มาได้
เออมาได้มาได้
อ่าแล้วก็จะเปิดเป็นระยะระยะ
ใครอยากจะสร้างพระก็ติดต่อมาได้
ใคร
ติดต่อได้
ใครที
อืม่
อ่าอยากสร้างพระแล้วไม่มีอ่ายังไม่มีประสบการณ์มากพอเนี่ยก็อยากจะ
อืม
อ่าได้คำแนะนำก็ติดต่อที่ออฟได้ให้คำแนะนำได้
ครับ
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกเลยอะนะ
ใช่
ขออนุญาตอ่ะ
ครับออฟแนะนำได้นะแต่คุณก็ต้องมีของมานะในตัวคุณต้องมีของหน่อยนึงไม่ใช่ว่าออกมา
ใช่ใช่
เออ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเสี่ยงไปกับทุกคนอ่ะเราก็แบบเอ้ย
แบบไม่รู้เรื่อง อ่า ใช่
เสี่ยงกับทุกคนก็ไม่ได้
เอามันเสี่ยง เออมันเสี่ยงมาเยอะแล้ว
เออเออเออก็ต้องต้อง
เออ
อ่า
คัดหน่อยคัดหน่อย
ครับสุดท้ายนี้ให้ออฟฝากอะไรกับอ่า
อืม
เอฟ ซี หน่อยคนที่ดูทั้ง เอฟ ซี ของของออฟเองแล้วก็
อืม
เอฟ ซี พวกพี่
อย่ามีอาชีพเดียวค่ะทุกวันเนี้ย
อืม
อืม
อาชีพทางเดียวมันมันไม่ได้อ่ะมัน
อืม
อืม
จริงๆอ่ะเราควรที่จะแบบเงินเข้าตอนหลับอ่ะหลับยังไงให้มีเงินเข้าอ่ะอันเนี้ยเราต้องเราต้องหาวิธีเนี้ยอยู่ให้ได้แล้วเราก็จะแก่แบบมีคุณภาพไม่จริงๆทุกวันเนี้ยคือกลัวมากเลยว่าแก่ไปแล้วต้องไปเดินหาบอะไรขายอะไรเงี้ยทุกวันเนี้ย
อืม ครับ
อืม
อืม
ที่ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยคิดแค่ว่าแก่ไปยังไงแบบต้องมีตังค์ซื้อข้าวกินแล้วก็มีที่อยู่อ่ะอืมเราเราต้องเอาแค่นี้อืม
อืมอืม
อืม
อืมอืมอย่าทำอาชีพเดียวให้หารายได้หลายๆทางเนาะ
เออ หารายได้หลายทางมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยชีวิตอืม
อืม ใช่แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวข้องกับวงการพระใหม่ก็
อืม
สามารถเข้ามาทำกันได้ อืมศึกษาให้ดีเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นตัวอย่างให้
ใช่แล้วก็แบบ เออ
อืม
กับหลายๆคนที่แบบเจอเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ได้หนักเท่านี้แต่คุณแบบคุณท้อซะแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
อย่างพี่ออฟเนี่ยคือแบบสามสิบกว่าๆมีหนี้แบบสี่ล้านมีลูกอีกสามคนต้องดูแลเขาก็สู้มาคนเดียว
เออ เช่าบ้านอยู่บ้านโดน
เออ
ตัดไฟอะไรเงี้ยปัจจุบันก็คือแบบมีบ้านที่เราสามารถซื้อที่แล้วก็สร้างเงินสดได้แล้วก็
อืม อืม
มีบ้านหลายหลังแล้วเออแต่ว่าก็ไม่ได้เงินเหลือนะแต่ว่าเราแค่
ครับ
วางไว้ว่าอนาคตอะเราต้องอยู่แบบเนี้ยเราต้องมีที่อยู่แค่นั้นเองอืมมันมันสามารถพลิกได้ตลอด
อืม อืมอืม อืมก็เก็บเป็นแรงบันดาลใจ
โอเค
ใช่
วันนี้สนุกมากนะครับได้ แง่คิดมุมมองหลายๆอย่างในชีวิตของ น้องออฟ ก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้
อ่า
สละเวลามา
อ่า ให้เกียรติมาด้วยแล้วก็
มีค่าตัวไหมนะ
ได้มาเล่า มี มี
<laughs>
ขอบคุณออฟมากนะครับวันนี้สนุกมาก
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นะครับแล้วก็ยังไงฝากผลงานน้องออฟด้วยนะครับสองสามรุ่นที่จะเห็นกันออกมานะครับรวมถึงโรงงานลงยานะครับของออฟด้วยนะครับใครที่
ค่ะ
มองหาอยู่นะครับรับรองว่าเด็ดนะครับไปลองพูดคุยใช้บริการดูแล้วก็ที่จริงก็ทำได้ทุกอย่างนะทั้งต่อโค้ดทั้งอะไรทุกอย่างเบ็ดเสร็จจน
ใช่ทุกอย่าง
packing ด้วยนะครับอ่า
ใช่ ยกไปเสกให้ถึงวัดเลย
ออก เออ
อืม
ขนไปเสกให้ด้วย
ใช่
อืม
นะครับก็ยังไงฝากนะครับฝากออฟนะครับเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้นะครับแล้วก็ฝากติดตามเราสองคนนะครับว่า
ครับผม
อี พี ต่อไปนะครับจะคุยกับใครมันเด็ดขึ้นเรื่อยๆนะนะครับพระใหม่ Society นะครับ ท็อปเพียว Channel นะครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ